สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ทำไมพุทธจะเอาเรื่องเล่าจาก The Ghost ในเรื่องทิติมา โดยเป้าหมายวันนี้ของเรา คือการค้นหาว่าภพชาติ การเกิดใหม่มีจริงหรือไม่ ก่อนอื่นเราว่ากันด้วยเรื่องย่อของทิติมากันก่อน เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งชื่อคุณชา ที่จบใหม่ทำงานคุมงานก่อสร้าง ทุกๆวันเขาต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปทำงาน ทุกวันเขาจะขับผ่านบ้านเก่าๆหลังหนึ่ง ซึ่งมักจะเห็นตา ยายออกมานั่งหน้าบ้าน วันหนึ่งฝนตกทำเขาจึงขอเข้าไปหลบฝนที่บ้านตายาย เมื่อเห็นสภาพบ้านทรุดโทรมจึงอาสาจะมาซ่อมแซมให้ แท้จริงแล้วบ้านนี้เป็นบ้านร้าง สองตายายไม่ใช่คน แต่ด้วยรับปากไปแล้ว จึงพาเพื่อนมาซ่อมบ้านให้เสร็จ และทำให้ตัวเองถูกหวยก้อนใหญ่ แล้วคุณชาก็มีความคิดอยากจะซื้อบ้านหลังนี้ สุดท้ายก็ได้บ้านหลังนี้มาจากป้าเจ้าของที่ท่านหนึ่ง เอามาซ่อมแซมแล้วก็เข้าไปอยู่ เวลาไม่นาน แฟนท้องแล้วก็ให้กำเนิดลูกสาวตั้งชื่อว่าเนติมา ซึ่งหน้าตาดันเหมือนกับน้องสาวคุณป้าเจ้าของที่ที่เสียชีวิตไปนานแล้ว และเธอชื่อทิติมา เรื่องราวดำเนินไปเรื่อยๆ จนความจริงทำให้คุณชาสงสัยว่า หรือว่าเนติมาลูกสาวของเขานั้นเป็นทิติมาจริงๆ ก่อนที่เราจะเริ่มวิเคราะห์กันในวันนี้ ต้องขอย้ำกับท่านผู้ชมเหมือนเช่นเคยว่า เรื่องราวที่เราจะพูดถึงนี้ ให้ถือเป็นกรณีศึกษา เพื่อเป็นวิทยาทาน เป็นอุทาหรณ์ดังนั้น ชื่อและรายละเอียดต่างๆ ขอให้ถือเป็นเรื่องเล่า เป็นสิ่งสมมุติขึ้นทั้งหมด ในเรื่องนี้เงื่อนปมหลัก น่าจะเป็นเรื่องลูกคุณชาที่คุณป้าเชื่อว่าเป็นน้องสาวกลับชาติมาเกิด ดังนั้น วันนี้เราจึงมาพูดคุยกันในประเด็นการกลับชาติมาเกิด ว่ามีจริงหรือไม่มีจริง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ผมเชื่อว่ายากเกินไปที่ใครจะอธิบายได้ด้วยเหตุผล แต่ทำไมพุทธจะอธิบายในสิ่งที่ท่านผู้ชมอาจจะไม่เคยฟังมาก่อน ด้วยหลักเหตุผลไต่ไปหาเหตุว่าจะรู้ได้อย่างไรกลับชาติมาเกิดมีอยู่จริง เรามาพูดถึงความหมายคำว่ากลับชาติมาเกิดก่อนคำว่ากลับชาติมาเกิดมีความหมายว่า ร่างกายนี้ตายไปแล้ว สลายไปแล้ว กลับมาก่อตัวได้อีกครั้งหรือเปล่า แน่นอนว่าไม่ใช่ แต่หมายถึงเรื่องของจิตใจอันเก่า แต่กลับมาเกิดในร่างอันใหม่ซ้ำๆ ส่วนร่างที่มาเกิดเป็นอะไรอันนี้ไม่สำคัญ นั่นย่อมหมายถึงว่าการกลับชาติมาเกิดในร่างใหม่ จิตใจอันเก่าก็ย่อมหมายถึงว่าจิตใจนั้นไม่ตายเป็นนิรันดร์แต่ไปเกิดในร่างใหม่ซ้ำแล้วซ้ำอีก ทางพุทธศาสนาเชื่อว่าจิตใจนั้นเป็นนิรันดร์ไม่มีวันตาย แต่สำหรับคนทั่วไปไม่มีใครเชื่อ เพราะเห็นอยู่ว่าร่างกายมันตาย แล้วก็ไม่เห็นเลยว่าจิตใจหน้าตาเป็นอย่างไร แต่ถ้าคนเห็นผีได้ก็จะทราบว่าชีวิตหลังความตายมีอยู่ นั่นแปลว่าเมื่อตายแล้วทุกสิ่งทุกอย่างไม่จบ แปลว่าจิตใจนั้นยังคงมีอยู่ แต่นั่นเป็นเรื่องเฉพาะของคนที่เห็นผีได้ แล้วคนเห็นผีไม่ได้จะเข้าใจได้อย่างไร เพราะอะไรเราก็เห็นตายสลายไปทั้งนั้น ไม่เห็นมีอะไรอยู่ยงคงกระพันได้ แล้วจิตใจต่อให้มีอยู่จริง และจะเป็นสิ่งอยู่ยงคงกระพันไปได้อย่างไร ดังนั้นคำถามตั้งต้นคือ จะเชื่อได้อย่างไรว่าจิตใจนั้นไม่ตาย มีอยู่นิรันดร์จริง เราจะเริ่มต้นพิสูจน์โดยการสังเกตธรรมชาติก่อน เพื่อหาว่ามีอะไรที่เป็นนิรันดร์ไม่เกิดไม่ตายมีอยู่หรือไม่ ถ้ามีสิ่งเหล่านี้ในธรรมชาติจริง ดังนั้นจิตใจที่เป็นส่วนหนึ่งในธรรมชาติเช่นกัน อาจมีคุณลักษณะเดียวกันก็ได้ และจะไปพิสูจน์ต่อว่าไม่เกิดไม่ตายมีจริงอย่างไร ซึ่งคลิปนี้จะไม่ลงลึกมาก แต่ให้ท่านผู้ชมเห็นภาพเข้าใจได้ หากท่านผู้ชมสนใจเชิงลึก ก็สามารถติดตามในคลิปอื่น ๆ ได้ใน EP ต่อไป สิ่งแรกที่เราต้องหาคำตอบคือว่า มีอะไรที่อยู่ในธรรมชาติไม่เกิดไม่ตายบ้างไหม สมมุติว่าเรามองไปที่ต้นไม้ เมื่อมันเกิดขึ้นมันมีชีวิตอยู่ แล้วสุดท้ายต้นไม้ตาย ต้นไม้ค่อยๆ สลายตัวไปคำถามคือ ต้นไม้ที่สลายไป มันหายไปเป็นความว่างเปล่า ไม่มีอะไรเหลือเลยหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่ แม้ต้นไม้จะสลายไป แต่ซากของมันก็สลายกลายเป็นดินบ้าง เป็นน้ำบ้าง เป็นไอบ้าง แม้ต้นไม้สลายไป แต่มันจะทิ้งซากไว้เสมอ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับ ถ้าเราเอาก้อนหินมาก้อนหนึ่ง ทุบและบดจนเละจนเป็นฝุ่นผงคำถามคือ หินมันสลายหายไปแล้ว แต่มันหายไปเป็นความว่างเปล่า ไม่มีอะไรเหลือ หรือว่ายังมีซาก สิ่งที่ผมพูดอยู่นี้คนที่เรียนเคมีจะเข้าใจ นั่นก็คือ สสารใดไม่อาจสลายไปจากโลกได้ แต่ถ้าคนไม่เคยเรียนเคมีมา เราก็อธิบายว่าภายใต้การเกิดขึ้น และสลายตัวของทุกสิ่งทุกอย่างในโลก ที่เราเห็นว่าสลายไปจริง ๆ แล้วไม่ใช่ มันยังมีซากบางอย่างหลงเหลืออยู่ ซึ่งท่านผู้ชมฟังแล้วอาจจะคิดว่า อ๋อ มันก็หลงเหลือบางส่วนสิ แล้วก็หายไปบางส่วน ซึ่งก็ไม่ใช่อีกครับ ความจริงคือเหลือเท่าเดิมไม่ได้หายไปเลย เหมือนกับหินที่เราเอามาทุบจนละเอียดเป็นฝุ่นผง หากเรากอบเอาฝุ่นผงทั้งหมดไม่ให้ปลิวไปไหนได้เลย ฝุ่นผงจากหิน ถ้าลองเอาไปชั่งดู แน่นอนว่าน้ำหนักมันยังเท่าเดิม นั่นแปลว่าอะไรแปลว่า หินแปลเปลี่ยนไปเป็นฝุ่นผง แต่หินนั้นไม่ได้หายไปไหนเลย แค่แปลงสภาพจากสิ่งหนึ่งไปเป็นอีกสิ่งหนึ่งเท่านั้นเอง เรามานึกภาพกันต่อครับ ถ้าเรานึกถึงเศษฝุ่นของหินเมื่อสักครู่นี้ ถ้าเราบดขยี้ไปเรื่อยๆ ขยี้ไปจนมันเล็กจนขยี้ต่อไม่ได้ เล็กจนเล็กกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว นั่นแหละครับ ผมเรียกมันว่าอนูแล้วกัน ไอตัวอนูนี้เอง มันเป็นอมตะไม่เคยสลายไปไหนเลย อยู่ยงคงกระพัน วันดีคืนดี อนูเหล่านี้ก็รวมตัวกัน อาจจะประกอบขึ้นเป็นต้นไม้ เป็นคน เป็นสัตว์ แล้วก็สลายตัวเป็นอนูเล็กๆเหมือนเดิม แล้วก็ก่อตัวขึ้นอีก เป็นคน เป็นสัตว์ เป็นสิ่งของ แล้วก็สลายตัวไปอีก ไม่มีใครสามารถทำให้สิ่งของอะไรจู่ๆหายไปได้โดยไม่เหลือซาก เราจึงสังเกตได้ว่าในธรรมชาตินี้สิ่งที่เป็นอมตะมีอยู่จริง ไม่เคยตายก็คืออนูอันนี้เองครับ หรือฟิสิกส์อาจจะเรียกว่าอนุภาค ทีนี้ครับท่านผู้ชม จิตใจก็เป็นส่วนหนึ่งในธรรมชาติ ถ้ามันมีอยู่จริงแล้วไม่เคยตาย การที่มันจะอยู่แบบอนูเหล่านั้นทำไมจะเป็นไปไม่ได้ อนูเล็กมาก จนไม่สามารถเอาอะไรไปส่องดูมันได้ว่าหน้าตาจริง ๆ เป็นอย่างไร แล้วถ้าอนูกับจิตใจมันคล้ายกันล่ะครับ ถ้าอนูเล็กมากจนมองไม่เห็น แล้วจิตก็เล็กมากจนมองไม่เห็นเหมือนกัน จะแปลกตรงไหน ก็อนูเหล่านั้นอยู่เป็นอมตะ แล้วจิตใจเป็นอมตะจะแปลกอย่างไร
แต่การที่บางสิ่งที่เราคิดว่าจู่ๆมันจะหายวับไปได้ โดยไร้ร่องรอย ความเข้าใจอันนั้นแหละครับ อาจจะเป็นสิ่งที่แปลกกว่า อนูจำนวนมากเมื่อประกอบขึ้นเป็นทรงแบบนี้ ลักษณะแบบนั้น เราก็เอาชื่อไปตั้งให้มัน เช่นแบบนี้เรียกว่าคนนะ อันนี้แบบนี้เรียกว่าหินนะ อันนี้แบบนี้เรียกว่าต้นไม้นะ แต่จริงๆ มันเป็นสมมุติชื่อเรียกสภาพการจับตัวกันของอนูเล็กๆจำนวนมหาศาลในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นเองครับ และพออนูเหล่านั้นแยกสลายตัวไป มันก็เลยเหมือนคนสลายไป ต้นไม้สลายไป เพราะคนต้นไม้ไม่ใช่คนจริงๆ ต้นไม้จริงๆ แต่ประกอบขึ้นจากอนูเหล่านี้นั่นเอง ถ้าเอาอนูเดิมมาปั้นเป็นคนก็เรียกว่าคน ก็อนูอันเดิมนั่นแหละครับ มาปั้นเป็นต้นไม้ เราก็เรียกว่าต้นไม้ อนูมาปั้นเป็นหินก็เรียกว่าหิน แล้วแต่เหตุปัจจัยว่าจะปั้นอนูเหล่านี้ให้เป็นอะไร สิ่งที่อยู่ในร่างกายของเราก็คือสิ่งที่คนอื่นเคยใช้มาแล้วทั้งนั้น เช่นน้ำที่อยู่ในร่างกายคน ก็มาจากคนดื่มน้ำเข้าไป น้ำมาจากไหน ก็มาจากแหล่งน้ำต่างๆ พอคนตายเขาก็เอาไปเผา น้ำเหล่านั้นก็ระเหยเป็นไอ เมื่อเป็นไอขึ้นไปสะสมเป็นเมฆแล้วก็ตกลงสู่แหล่งน้ำแล้วคนอื่นๆก็เอาน้ำนั้นมากินอีก จะเห็นเลยครับว่าเป็นวัตถุธาตุหมุนเวียน เปลี่ยนกันใช้ เป็นธาตุสาธารณสมบัติของโลก อันนี้แหละครับ พระท่านจึงกล่าวว่า ร่างกายนี้ไม่ใช่ของเรา เพราะทั้งตัวเราเป็นธาตุหมุนเวียนของโลกที่ไม่รู้คน สัตว์ กี่ร้อยพันล้าน ใช้มาก่อนเรา แล้วเราก็ยืมเอาอันเดียวกันนี่แหละ มาใช้ มาอยู่ในตัวเรา ดังนั้นเรามีคำตอบแล้วว่า มีบางสิ่งในธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ตายมีอยู่จริง กลับมาที่เรื่องจิตใจอีกรอบ ดังนั้นถ้าจิตใจมันล่องลอยไปเป็นอมตะ เหมือนอนูไม่รู้จักตายแหละครับ มันจะไปอยู่ไหน นั่นก็คือคำว่า เวียนว่ายตายเกิด สิ่งที่อธิบายจึงเข้ามารองรับ คือตายจากคนไปเป็นผี ไปเป็นเทวดา ไปลงนรก ไปเป็นสัตว์ แล้วก็กลับมาเป็นคน เวียนไปเวียนมาอยู่อย่างนี้ มานับครั้งไม่ถ้วนนั่นเองครับ ทีนี้คำถามถัดมาคือ เราจะเปรียบเทียบทดสอบได้อย่างไรว่า จิตใจนั้นมีอยู่จริง และจะมีสภาพไม่เกิดไม่ตายเหมือนอนูคำตอบคือมีวิธีพิสูจน์ครับ นั่นคือ หากจิตใจมีอยู่จริง เมื่อร่างกายตายไปแล้ว จิตใจย่อมตายไปด้วย หรือไม่มีอีกต่อไป แต่หากว่ามันมีต่อไปล่ะครับ วิธีการพิสูจน์นี้ก็คือ เรื่องคนระลึกชาติ หากมีคนที่สามารถเล่าเรื่องย้อนไปชาติก่อนจำรายละเอียดได้ทุกอย่าง นั่นแปลว่า ข้อมูลที่เคยอยู่ในร่างเก่า จะย้ายไปอยู่ในร่างใหม่ได้อย่างไร หากการพิสูจน์คนระลึกชาติเกิดขึ้น และพิสูจน์ว่าเป็นจริง ก็จะแปลว่า จิตใจจากร่างเก่ามันไม่ตาย แต่มันเคลื่อนย้ายตัวเองเข้ามาอยู่ในร่างใหม่ นั่นแปลว่า จะพิสูจน์ได้ทั้งสองอย่างคือ จิตใจมีจริงหรือไม่ ถ้าไม่มีแล้วจะเก็บจดจำข้อมูลในร่างกายเก่ามาได้อย่างไร ยิ่งถ้าสามารถถ่ายทอดมาสู่ร่างใหม่ได้ แปลว่าร่างกายกับจิตใจแยกออกจากกันได้ และร่างกายตายได้ แต่จิตใจไม่ตาย ส่วนการพิสูจน์จริง ๆทำได้ง่ายครับ แต่ไม่มีคนทำจริงจัง มีก็น้อย ทางวิทยาศาสตร์เขาไม่ค่อยได้ยอมรับ เพราะว่าวิทยาศาสตร์ เขาไม่ได้ใส่ใจเรื่องของจิตวิญญาณ เขาใส่ใจแต่เรื่องวัตถุ เรื่องพลังงาน แต่มันมีหลักเหตุผล ระบบขั้นตอนการพิสูจน์กันอยู่ครับ ซึ่งมันไม่ได้พิสูจน์ยากเลย และกรณีกลับชาติมาเกิดมีนับไม่ถ้วน ทั่วโลกทุกศาสนา ในคลิปนี้เราจะไม่ลงลึกมาก แต่ให้พอเข้าใจหลักเหตุผล และกระบวนการเพื่อค้นหา ว่าจิตใจมีจริงไหม ไม่ตายจริงไหมภพชาติมีจริงไหม ดังนั้นเราจะลงลึก ให้เข้าใจเหตุผลประมาณนี้ครับ ส่วนอื่นๆ ที่เป็นการเจาะลึกเราจะไปว่ากัน EP ต่อไป หากท่านผู้ชมสนใจก็กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามได้เลย เราจะมาว่ากันต่อในมุมมองการกลับชาติมาเกิดที่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องกันต่อ ในเรื่องนี้ทิติมาที่ครอบครัวเชื่อว่ากลับมาเกิดเป็นเนติมา โดยลักษณะความฝันของแม่ และท่าทางที่แปลกประหลาดของวัยเด็ก และหน้าตาที่จู่ๆไม่เกี่ยวข้องกันแต่ดันหน้าเหมือนกันไม่ผิดเพี้ยน ทั้งตอนเด็กและเมื่อโตขึ้น แต่ที่แน่ๆสิ่งนี้จะใช่ไม่ใช่ น้องจะรู้ตัวเองครับ ขึ้นกับว่าน้องจะบอกหรือไม่บอก ตามข้อมูลที่เรามี ถ้าคนที่กลับชาติมาเกิด เป็นการเกิดต่อเนื่องภพเดิม เขามักจะยังจำชาติเก่าได้ เช่น ชาติที่แล้วเป็นคน ชาติต่อมาก็เป็นคน ไม่ได้เปลี่ยนภพไปอยู่ที่อื่น ยิ่งเกิดมาในพื้นที่เดิม ยิ่งมีโอกาสจำชาติได้มากขึ้นไปอีก ยิ่งเจอสิ่งของเดิมๆ ยิ่งจำได้ง่าย บางท่านอาจสงสัยว่าคำว่าจำชาติมันต่างอย่างไรกับระลึกชาติ ถ้าการระลึกชาติหมายถึง ลืมชาติก่อนหน้าไปหมดแล้ว แล้วพยายามจะรื้อฟื้นกลับมาด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง เช่นการทำสมาธิ หรือบางท่านก็กล่าวว่า พระอริยสงฆ์ทางพุทธศาสนาก็ระลึกชาติได้ ส่วนความหมายของการจำชาติ คือยังจำทุกอย่างในชาติก่อนได้ ยังไม่ลืม แล้วความจำนั้นยังอยู่ต่อเนื่องมาถึงชาติใหม่ แต่การจำชาติส่วนมากจะอยู่ได้ไม่นาน บางคน5 ขวบ 7 ขวบ โตขึ้นเรื่อยๆ จะค่อยๆลืมชาติก่อนไป มีส่วนน้อยที่โตขึ้นมาแล้วจะยังจำได้ ดังนั้นกรณีนี้ น้องอาจจะยังจำได้ หรือลืมเลือนไปแล้วก็เป็นไปได้หมด ดังนั้นหากน้องเป็นทิติมา ตอนเล็กเขาอาจมีพฤติกรรมเหมือนทิติมา และบางครั้งอาจพูดถึงสิ่งที่ตนเองเคยทำในชาติก่อน พูดถึงสิ่งที่ตนชอบ และพูดถึงสิ่งของที่เคยเป็นของตนมาก่อน และสิ่งที่ฟังแล้วอาจเจ็บปวดใจคือ เขาย่อมจำเหตุการณ์และความเจ็บปวดจากชาติที่แล้วได้ด้วย ในชาตินี้ถ้าเป็นทิติมาจริง ก็ยินดีด้วยมากๆ เพราะว่าชาตินี้เกิดมามีคนที่รักที่ใส่ใจมาก จากเนื้อเรื่องดูคุณพ่อและลูกสาวรักกันมาก และคุณป้าก็ได้ชดเชยความรักให้อย่างเต็มที่ ดังนั้นเรื่องนี้หากจะระบุว่าการกลับชาติมาเกิดของทิติมา จะรู้ได้ไงว่าเป็นทิติมาจริงคำตอบสำคัญคือ ตัวของน้องเอง น้องจะรู้ตัวครับ ขึ้นกับว่าเขาจะเล่าหรือไม่เล่า ซึ่งความเจ็บปวดในภพก่อนชาติก่อน เขาอาจจะไม่อยากจำและไม่อยากเล่าก็เป็นไปได้ ช่วงท้ายคลิปนี้อยากถามว่าเมื่อท่านผู้ชมได้ฟังคลิปนี้แล้ว มีความคิดเห็นเรื่องภพชาติ การกลับชาติมาเกิด ต่างไปจากเดิมไหมครับ
หากท่านผู้ชมชอบแนวการคิดวิเคราะห์แบบทำไมพุทธ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามกันได้เลย แล้วพบกัน EP ต่อไปสวัสดีครับ